สวัสดีครับทุกคน ผม Sakamoto ไง ลืมกันหรือยังเอ่ยอ๋อถึงเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็เถอะนะ มันก็คงจะมีกันบ้าง เอาล่ะ เรามารื้อฟื้นความจำกันดีกว่าครับไปรับชมกันเลยครับผม โอ้หนักที่สุดแล้วเรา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  เฮ้ยเพี้ย โอ้ยเสียงเจ็บสนอหู ว้าว เกมไวอะครับมีแววมีแววแล้วมีแววแล้ว มีแววแล้วมีแววแล้ว มีแววแล้วมีแววแล้วแขวนหนึ่งคนตอนห้าเครื่องมีแววแล้ว ไล่คนที่สองต่อมีแววแล้ว อุ้ยนิดเดียวอ่ะ สรุปสุดท้ายออกหลุมเฮ้ยไม่มีกุญแจเหรอ ไม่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 ผมจะปล่อยเหมือนเดิมผมจะปล่อยเหมือนเดิมผมจะปล่อยแห้ง ข้อเสียของเราตอนนี้ก็คือไม่ใช่การที่จะฆ่าเซอร์ไม่ได้ครับก็คือการที่ เซอร์จะปั่นเครื่องไวมากๆเลยนะครับแซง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  อุ้ยอุ้ย โดดหน้าต่างสปิน โอ้ลำบากแล้วตรงนี้นานเลย โอ้นานเลยนานเลยนานเลย โอ้นานเลยเครื่องนึงเลยโอ้โห ไม่มีบาร์บีคิวว่ะ ไม่มีบาร์บีคิวต้องดิ้นกันต่อไปอ่ะ อืมแปลงร่างครูก่อน ช่วยแล้วช่วยแล้วไอ้เสื้อเขียวเสื้อเขียวเฟสสอง โอ้รอบนี้น่าจะโดนมันแบบ ตั้งท่าเล่นทั้งวัน ต้องเน้นเรื่องการลดจำนวนคนอ่ะ โอ้โห รถเมย์ก็จู๊กง่ายเกิน ตายยากด้วย มีไม้ใช้ทั้งมีไม้ใช้ทั้งแมปอ่ะบอกเลย อ่าตรงนี้ใช้ไปแล้ว ไปไปปาดเลือดมันหน่อย โอ้เลือดหลอก อย่ามีไดฮาร์ดเลย ก็เยี่ยแล้วมีหมอด สองก็พอ พวกมันต้องแร่งฮิวอ่ะ ไม่งั้นก็มาช่วยแบบ advance มาก ขอบคุณ follow ครับ จริงจังเกมมิ่งเลยครับ ตายยากเชี่ยเอ้ย โอ้จบเลย ไม่ตายยากนี่เรียบร้อยเลยอ่ะสามคนนะ โอ้คนนี้ไม่เจ็บหรอ โอ้มันน่าจะมี Borrowed Time ด้วยปะ โอ้ถ้ามีนี่แย่เลยนะ จะไปล่าชุดเขียวเมื่อกี้แย่เลยนะ ได้ฮาร์ดไปคนละทีเลยอะ แทงหลัง ขอเป้งเป้งสวัสดีครับผมพี่มาเฟียอ้าว ลำบากเลย เล่นงี้ แต่หาแทบทุกคน timing น่าทำล้อมสีมากเลยอะ โอ้ยตานี้วิววิวแขวนน้อยแขวนน้อยแต่ก็สามารถที่จะแขวนหมดได้เหมือนกัน ไล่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  ไปฉาย เรียบร้อยแตก ต้องเอาเสื้อเขียวก่อน เฮ้ย โอ้โดนนานเลยว่ะ นี่ฉันต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย ลูกเกมเกือบได้โลภไปหน่อยนึง โอ้ไม้ตรงนี้ด้วย โอ้นิดเดียว นิดเดียว ตรงนี้ก็มีไม้นิดเดียว นานเลย ไอ้นี่มารอดูผลงาน แรงน้อยกว่านี้โอ้โห ถ้าแรงน้อยกว่านี้ easy ครับ อันนี้มันแรงหนึ่งอะสิ ทำเต็มที่ครับอย่าไปซีเรียสเอาแค่เริ่มใหม่ ได้คนหนึ่งอะ โอ้มันฮิวกันแล้วว่ะ จะเอาตอนที่เครื่องซ่อมเสร็จในสภาพที่มันไม่เจ็บเลยยากว่ะยาก ก็ขอให้ไปโดนเครื่องที่มันกำลังซ่อมเนาะ โอ้โหเสร็จด้วยมีไม้ด้วย ได้แค่สองว่ะ อย่างมากแค่สามอ่ะไปประตูไม่ทันหรอกเพราะมันเปิดแล้ว ก็มีโดนไฟสายครับต้องโซนเครื่องโซนเครื่องก็ไม่ไหวครับไล่เสร็จก็ต้องไล่ต่อมันมีไฟฉายครับมีไฟฉายมี perk ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเยอะแยะครับ อย่างมากได้แค่สอง หรือว่าจะโลภอีกหน่อย ให้มันแบบยังไงก็ไม่ได้ได้ไม่หมดแล้วก็ให้มันแบบยื้อเวลาให้เพื่อนอะไรเงี้ยมันก็แบบยอมมายื้อแหละ นะ ยากเลยจังหวะที่ควรจะได้สามเงี้ยโอ้โห คนไม่เจ็บมาช่วยมีบอโร่ด้วยไม่ได้มีไม่ได้มีมีแทงหลังมีตายยากกัน นี่ยังมีโอกาสอยู่ครับยังมีโอกาส ผมต้องไล่คนนี้ไวๆครับมีคนกำลังช่วยอยู่ครับ วางไม้เลย เอา กดไม่ทัน อีกคนจะรอประตูที่นู่นแล้ว อีกคนอยู่ตรงนี้แหละรอประตูรอประตูรอประตู มันยังไม่ยอมเปิดอ่ะ จุดวัดความแฟมเลยครับวัดความแฟมเลยอันเนี้ย โอ้เปิดแล้วว่ะรอดหนึ่ง ลุกเองหลุม มันลุกเองอีกโอ้โห โอ้โหมันลุกเอง ผีโลภผีโลภ จริงๆประตูนั้นแค่แตะก็เสร็จแล้วครับ เออ บอกรู้เถอะ นี่เออมันแตะประตูมันก็เสร็จแล้วมันแตะประตูมันก็เสร็จแล้ว ตายยากช่วยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เออ แล้วมีฮุกเดียวด้วยตรงนี้ อ๋อไอ้นี่มันก็จะแฟม ไอ้นี่มันก็จะแฟม ไม่งเอ้ย ทำไงวะ ไม่ไหวอ่ะประตูเปิดแล้วอ่ะ ยังไงก็มาอุ้มทันนะแต่ประตูเปิดแล้วอ่ะฮุกหมดแล้วอ่ะ ต้องเล่นแง่ว่ะ ต้องเล่นแง่ว่ะ ต้องนับว่ะดิ้นเก้าดิ้นห้าปล่อย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> ไม่เงยมันก็ออกได้อยู่ดีปะ ได้ว่ะยังไงมันก็ได้อะ หลุมปะหลุมปะหลุมใกล้นะหลุมใกล้กว่านะหลุมใกล้กว่านะ ยังไงก็ได้อะแม่งเอ้ยได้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  ยังไงก็คลานทันคลานทัน